สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนาย TAWEESAK POOCHAI ครับ ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนสระแก้ว รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ก็ในบริบทของโรงเรียนสระแก้วเรานะครับ ที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษประจำจังหวัดสระแก้วครับ มีนักเรียนอยู่ในช่วง สามพัน คนนะครับผม แล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยโรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ มีแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ศิลป์คำนวณศิลป์ธุรกิจศิลป์ภาษาศิลป์จีนนะครับ รวมไปถึงห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่า เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน Top Star ห้องเรียน สเต็ม นะครับ ซึ่งตรงนี้ในตัวการจัดการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์เนี่ยก็จะอยู่ในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษนะครับ ที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ในตัวกิจกรรมสภาพปัญหานะครับที่ผ่านมานะครับ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์เนี่ยเราพบว่านักเรียนมีปัญหาในการวิเคราะห์โจทย์นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะเป็นนักเรียนที่มีความพร้อมทางบ้านหรือไม่นะครับ คนที่มีความพร้อมทางบ้านจริงๆก็มีปัญหา แต่ว่าอาศัยความรู้ความจำนะครับ ไม่ได้ใช้ความเข้าใจในการมาแก้ปัญหานะครับ หลายคนนะครับ ทางผมเนี่ยซึ่งรับผิดชอบการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีคุณครูอีกสองท่านนะฮะที่ร่วมการจัดกิจกรรมด้วย ก็เลยได้มานั่งพูดคุยกันว่าปัญหาจากการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราพบว่ามีอยู่สองประเด็นหลักๆ ก็คือการตีความโจทย์นะครับ ตรงนี้เราได้พิจารณาในเรื่องของการตัดข้อความในทางภาษาไทยตรงนั้น แล้วก็การเน้นย้ำเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนะครับคำอุปสรรค ตรงนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ แต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นสภาพปัญหาที่จะมานำเสนอวิธีการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือการเขียนแผนภาพวัตถุอิสระครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามีความสำคัญขนาดไหนก็คือ นักเรียนไม่สามารถสร้างภาพที่เป็นธรรมชาติของฟิสิกส์ได้ ก็คือเขียนรูปออกมาแล้วก็เขียนลูกศรสัญลักษณ์แทนแรงแบบแบบไม่มีทิศทาง แล้วก็งงๆ พยายามเลียนแบบคุณครูนะครับ แล้วก็ในการจัดการเรียนสอนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เราก็จะใช้การให้สถานการณ์ทำการทดลอง สร้างสถานการณ์สร้างโจทย์ แต่เด็กๆก็มีคำตอบที่ใกล้เคียงกัน ก็คือเหมือนพยายามทำให้เหมือนๆกันนะครับ ไม่ได้มาจากความเข้าใจ แล้วก็หลักการเขียนแผนภาพวัตถุอิสระเนี่ย เอ่อ เรามีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยในตัว เนื้อหาวิชาเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยประมาณคาบหนึ่งนะครับไม่เกินซึ่งมันก็ถือว่าน้อยเราก็เลยมาประชุมกันนะครับพูดคุยกันในลักษณะของ พี แอล ซี ครับก็คือผมมานำเสนอปัญหาเข้าไปแล้วก็พี่ๆอีกสองท่านซึ่งเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษได้ช่วยกันวิเคราะห์ให้ข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ผ่านมา สุดท้ายครับเราได้ข้อสรุปกันว่าการจัดการเรียนรู้ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยปกติเราจะจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี นะครับก็คือตัว engage ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะกระตุ้นความสนใจขั้น explore คือขั้นสำรวจและค้นหา อันนี้ก็จะเป็นการทดลองหรือว่าจะเป็นการให้สถานการณ์นะครับแล้วก็ explain คืออธิบายและลงข้อสรุปนะฮะจากสถานการณ์การทดลองหรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ elaboration ก็คือการขยายความรู้นะครับแล้วก็ evaluate ก็คือการประเมินเราจะทำการปรับนะครับกิจกรรมนะฮะก็คือปรับในขั้นของ explore นะครับ explore เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราใช้ภาพแผนภาพมาแล้วก็อธิบายการเขียน free body diagram เราก็จะเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนิดนึงนะครับเพราะเพิ่มเยอะไม่ได้เนื่องจากเวลาก็ค่อนข้างจะจำกัดในการจัดกิจกรรมตามแผนการเรียนนะครับที่โรงเรียนค่อนข้างควบคุมเวลานะครับไม่งั้นมันจะสอนไม่ทันก็ปรับจากเดิมเป็นภาพก็เอาภาพมาเป็นสิ่งของครับจากเดิมเราเป็นภาพกล่องเราเอากล่องมาจริงๆเลยแล้วให้เด็กลองคิดพิจารณาแล้วก็ทบทวนทวนคิดแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันตรงนี้ครูครูหลายๆท่านที่ที่ที่พูดคุยกันมานะครับไม่ใช่แค่ครูฟิสิกส์เขาบอกว่าเอ่อปกติก็เขียนภาพแล้วก็ทำเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยเราสามคนมาคุยกันเราก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเราอาจจะต้องชะลอความคิดเด็กนิดนึงโดยการให้เขาได้ทวนคิดทวนซ้ำย้ำความคิดแล้วก็ความเข้าใจได้เขาได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นสร้างสร้างแผนขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับเราไม่ได้ทำแผนใหม่ทั้งหมดแต่ว่าเราปรับจากสิ่งที่มีอยู่นะฮะในขั้นที่ปรับอีกคือขั้นที่สี่ครับขั้นขยายความรู้นะครับหลังจากที่เราให้นักเรียนทำการทดลองแล้วก็มานำเสนอกันแล้วก็สรุปเขาเรียกอะไรล่ะสรุปแนวคิดที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับการเขียนแผนภาพวัตถุอิสระซึ่งมันก็มีอยู่สามขั้นตอนนะครับเปลี่ยนวัตถุเป็นจุดโดยใช้แทนจุดศูนย์กลางมวลแล้วก็มีการเขียนแรงสัมผัสแล้วก็แรงสนามนะฮะก็หลังจากเขียนเสร็จแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราจะให้โจทย์นะครับเราให้โจทย์เลยนะฮะแล้วก็ให้โจทย์ทบทวนไปเรื่อยๆในที่นี้ก็มีการปรับครับ ปรับโดยให้เด็กอะไปหาสถานการณ์ขึ้นมา จากสิ่งรอบตัวกี่สถานการณ์ก็ได้ตามความสามารถของเด็ก แล้วก็ให้สร้างแผนภาพวัตถุอิสระสำหรับปรากฏการณ์นั้นๆ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีความท้าทายพอสมควรในการทำเกณฑ์ Rubric Score นะครับ ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้ก็ เสนอกันมาหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมแผนการสอนเนี่ยผมใช้ Rubric Score ในการพิจารณาสัดส่วนการเขียนแผนภาพของ แผนภาพวัตถุอิสระ แล้วก็แผนภาพของแรงเนี่ยให้มันเหมาะเหมาะสมนะครับ โดยคิดเป็น ภาพรวมแล้วก็นับจำนวนเลยนะครับ ซึ่งก็ เชื่อว่านะฮะจะช่วยให้นักเรียนเนี่ย มีแนวคิดที่ถูกต้องแล้วก็สามารถสร้างแผนภาพวัตถุอิสระ ได้ถูกต้อง มันจะส่งผลต่อการคำนวณ ในวิชาฟิสิกส์ภาคกลศาสตร์เยอะมากเลย เพราะมันจะเป็น บทที่สำคัญเกี่ยวข้องนะครับ กับบทเรื่องของสมดุล เรื่องของแม้แต่เป็นทำความเข้าใจเรื่องของการเคลื่อนที่แบบต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่า ผลที่ได้จากการ ทำ พี แอล ซี แล้วก็เอามาปรับปรุงแผนการสอนนะฮะ จะช่วยนะครับ จะช่วยให้ให้การจัดกิจกรรมตรงนี้ ส่งเสริมให้เด็กเนี่ย มีธรรมชาติของฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นการเรียนแบบแต่เน้น การเรียนรู้ด้วยความเข้าใจนะครับ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จในการเรียนไม่เกลียดฟิสิกส์นะครับ อยากให้เขารักฟิสิกส์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย ก็ผมก็ เชิญจะเชิญคุณครูเข้าไปสังเกตการสอนนิเทศร่วมกันด้วยเลยนะครับ เพราะว่า จะได้ดูว่าผมอ่ะใช้คำพูดเหมาะสมไหม ซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้การให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ผมมีแนวคิด ของท่านศึกษานิเทศท่านหนึ่งท่านได้ให้ไว้ก็คือในการเรียนการสอนตรงนี้เรา เก็บ ทักษะสำคัญ นะครับ เราไม่ได้ตัดสินเด็ก เพราะฉะนั้นจะต้องให้กำลังใจเด็ก เด็กมักจะถามว่ากี่คะแนน มีคะแนนไหม เพราะถ้าเด็กกังวลเรื่องคะแนนเนี่ยก็จะจะมีปัญหา ว่าเขาอ่ะจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คะแนนนั้น แต่ว่าถ้าไม่เก็บคะแนนเนี่ย โดยยังไม่เก็บคะแนนจริงๆ แต่ว่ามีการวัดประเมินผลเนี่ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยต้องแจ้งให้เด็กทราบ และจะช่วยให้เด็กเนี่ย เกิดการเรียนรู้ได้อย่างสบายใจ แล้วก็สะท้อนผลการเรียนรู้ออกมาได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นจริงนะครับ เพราะว่าการวัดประเมินผลจริงๆเนี่ย เราสามารถวัดแบบ ปลายทางตรงนั้นได้ ส่วนระหว่างทางเนี่ย เราวัดได้ครับ เราวัดพัฒนาการ แต่เราจะ ไม่ตัดสินเขาในทันที ในการเรียนการสอนในแต่ละคาบเรียนครับ ตรงนี้ก็เป็น แรงบันดาลใจสภาพปัญหา แล้วก็สิ่งที่ผมอยากนำเสนอให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบสำหรับชีวิตการเป็นครูประสบการณ์ สิบสาม ปีที่ผ่านมาของผมครับ ขอบคุณครับ